อยู่ขอนแก่นรีได้ไหมครับ ยอดปิดประมาณ 240,000 บาท ค้าง 3 งวดนะคะ อันนี้ต้องสอบถามคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ เป็นรถรุ่นไหนปีอะไรนะคะ ยอดปิดบัญชีคือ 240,000 บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้ส่งรูปรถคันนี้นะคะ พร้อมสำเนารถยอดปิดบัญชีค้างกี่งวด พักอยู่จังหวัดอะไร ทักจูหน้าช่องเพื่อเช็คราคาประเมินนะคะ ราคาประเมินจากเราต้องสูงกว่ายอดปิดหนี้เดิมทำแล้วเหลือเงินถึงจะทำได้ส่วนจังหวัดขอนแก่น อยู่ในเขตที่เรารับปกติค่ะ พักอาศัยอยู่ในทะเบียนบ้านภาคอีสานภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะคะภาคกลางและบางจังหวัดสามารถที่จะยื่นขอรีไฟแนนซ์กับเราได้นะคะ กระบะรับปี 08 ขึ้นไปนะคะ เก๋งปี 2013 ขึ้นไป ยอดจัดรถสูงกว่ายอดปิดบัญชีนะคะ โดยส่วนมากรถต้องผ่อนประมาณ4เข้า5ปีค่ะ ถึงจะพอปิดบัญชีหรือย้ายไฟแนนซ์นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักจูหน้าช่องได้ค่ะ